สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเรามาพบกันใน EP ที่2นะครับผม EP แรกคุณผู้ชมได้ฟังไป6ปีนักษัตรแล้วนะครับนี่เป็น EP ที่2นะฮะเราจะมาต่อกันเลยนะฮะในปีต่อไปนะครับผมต่อมาปีมะเมีย การลงทุนทำอะไรในปีนี้จะต้อง ทำให้ถูกต้องตามกฎหมายคำว่าถูกต้องตามกฎหมายคืออย่าหลบเลี่ยงนะครับให้ระวังเรื่องบัญชีเรื่องภาษีให้ดีนะฮะอย่าเห็นว่าคนไหนเราสนิทเราไว้ใจ นะครับอาจจะประมาทโดนหลอกเสียเงินได้ง่ายนะครับผมเพราะคนปีมะเมียเนี่ยเป็นคนที่ friendly นะครับอาจจะเชื่อใจคนอื่นมากเกินไปแล้วไม่ค่อยตรวจสอบเอกสารไม่ตรวจสอบบัญชีคุณอาจจะโดนโกงได้นะครับแล้วก็ด้านความรักหากพบใคร ในปีหน้าที่ถูกใจหรืออะไรก็ตามด้วยความที่เราเป็นคน friendly มีคนเข้ามาหาเยอะให้ระวังเรื่องการนอกใจแล้วก็อย่าคบซ้อนมากๆในกามนะครับความรักของคุณก็จะเสียหายในปีหน้าส่งผลกระทบเรื่องการงานของคุณด้วย ส่วนด้านสุขภาพให้ระวังเรื่องร้อนใน นะครับร้อนในปากแตกปากแห้งในคอหายใจมีกลิ่นปากนะฮะมันดื่มน้ำเยอะๆนะครับ นะ กินให้ดีกับสุขภาพนะครับแล้วก็ให้ระวังเรื่องหัวใจวายกระทันหันเส้นเลือดตีบปวดหัวใจแล้วก็จะมีอาการปวดหลังอยู่บ่อยๆอันนี้ควรเปลี่ยนเรื่องที่นอนนะครับอย่านอนนิ่มจนเกินไปที่นอนจะต้อง แข็งพอสมควรนะฮะจะดีกับสุขภาพหลังเรามากขึ้นนะครับ ของเสริมมงคลถ้าคุณหาได้นะครับ นี่เลยครับ คทาหยูอี่หรือเทพเจ้าองค์ใดก็ได้ของจีนที่ถือคทาแบบนี้นะครับผมนะให้ตั้งบนโต๊ะทำงานจะเสริมเรื่องความมั่นคงเอาของอำนาจหน้าที่การงานคทาหยูอี่นี้ฮ่องเต้ส่วนใหญ่สมัยก่อนจะพระราชทานให้กับตำแหน่งข้าราชการที่ทำงานดีนะครับผมเป็นการอวยพรให้อำนาจมั่นคงนะฮะแล้วก็ให้การงานมั่นคงสมบูรณ์สมปรารถนานั่นเองนะครับจึงเรียกว่าหยูอี่นะครับผมนะฮะ ส่วนด้านความรักนะครับหรือของติดตัวควรเป็นด้ายแดงจากเทพเย่เหล่านะครับนี่คือด้ายแดงนะครับสำหรับคนที่มีความรักหรือไม่มีความรักก็ตามถ้าต้องการให้ดวงความรักเสริมดวงกันนะครับผมในปีหน้าพากันทำธุรกิจให้รุ่งเรืองต้องเป็นด้ายแดงขององค์เย่เหล่าหรือไปไหว้องค์เย่เหล่าที่วิหารอริยเจ้ากวนอูหรือเทพแห่งความรักที่ ประดิษฐานอยู่นั่นเองนะครับไปขอพรแล้วก็ไปผูกด้ายแดงกับท่านเย่เหล่านั่นเองนะครับผมนะฮะ ต่อมา ปีต่อไปคือปีมะแม่ครับปีมะแม่เขาบอกว่าปีนี้ถือได้ว่าค่อนข้างดีในธุรกิจแน่แต่อย่าหลงเริงอย่าหลงระเริงนะครับอย่าประมาทนะฮะให้ตั้งใจขยันทำงานอดทน และที่สำคัญ อย่าประมาทเรื่องเอกสารและระวังการโดนล่อหลอกลวงลงทุนนะครับอาจจะเกิดคดีความนะฮะทำอะไรอย่าใจร้อนอย่าใช้อารมณ์กับคนที่ทำงานของตัวเองโดยเฉพาะกับลูกน้องไม่นั้นคุณอาจจะเกิดความเสียหายในธุรกิจได้ ด้านความรักคนปีมะแมตกอารมณ์เป็นใหญ่โดยเฉพาะเรื่องขี้น้อยใจมีอะไรเก็บความรู้สึกมักประชดประชัน เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีทุกข์อะไรคุณอย่าเก็บไว้ในใจคนปีมะแมไม่นั้นคุณอาจจะฆ่าตัวตายได้หรือกระโดดตึกได้นะครับ ด้านสุขภาพให้ระวังเป็นโรคลำไส้อักเสบกระเพาะอาหารอักเสบนะครับหรือว่ามีเรื่องกรดไหลย้อนนอนหลับยากมีอาการแพนิคเพราะโดยปกติแล้วคนปีมะแม่มักจะเป็นคนเครียดและเป็นคนคิดมากนะฮะ ให้ไหว้นะครับผมปีนี้ให้ไปไหว้ที่ไหนก็ได้ที่มีจี้กงนะครับจี้กงแปลว่าสงเคราะห์เขาจะมาคุ้มครอง แล้วก็ให้ตั้งก้อนทองนะครับเสริมมงคลไว้ที่โต๊ะทำงาน นะฮะ หาก้อนเงินก้อนทองมาเสริมไว้ที่โต๊ะทำงานหรือตั้งตำแหน่งพระที่เราบูชาอยู่นะครับเพื่อเสริมดวงและนำก้อนเงินก้อนทองนั้นทับพวกบิลเงินบิลเอกสารบิลเงินสดให้เงินทองที่ติดค้างอยู่นะครับได้รับการไหลมาเทมาหรือลูกค้ากลับมาชำระหนี้ นะฮะอันนี้ก็คือการวางของเสริมมงคลนั่นเองนะครับผม ต่อมาปีวอก ปีนี้เขาถือว่าเป็นปีที่ได้รับผลกระทบตรงที่สุดหนักที่สุดนะฮะเพราะฉะนั้นปีนี้คนปีวอกตั้งใจฟังนะ ให้ระวังปัญหากวนใจเพราะเกิดจากการทำงานที่ใจร้อนใจเร็วคิดแต่ข้อดีไม่ค่อยคิดข้อเสีย แล้วก็จะมีเรื่องของทะเลาะวิวาท ด้านความรักให้ระวังความเครียดที่นำไปลงกับคนในครอบครัวจนเกิดการทะเลาะวิวาทหรือการนำมาซึ่งการประชดประชันหรือการทำร้ายชีวิตคนในครอบครัวให้ระวังครอบครัวแตกแยก ด้านสุขภาพ เกิดอุบัติเหตุอะไรก็ตามให้ระวังไม่พ้นศีรษะหรืออยู่ดีๆมีปัญหาเรื่องสมอง อย่างเช่นสมองบวมล้มสมองบวมเนื้องอกในสมองมะเร็งในสมองผ่าตัดเกี่ยวกับสมองนะครับอันนี้อาจจะเกิดกับผู้ใหญ่ในบ้านเพราะฉะนั้นเก็บเงินเก็บทองให้ดีระวังกระดูกกระเดี่ยวนะครับนะปีลิงตกต้นไม้มาเนี่ยนะครับหมายถึงกระดูกข้อส่วนเรื่องหัวหรือศีรษะเนี่ยถ้าเกิดอุบัติเหตุอะไรในปีหน้าให้ระวังจะไม่พ้นเกี่ยวกับศีรษะนะครับก็ถ้ามีข่าวในปีหน้าปีลิงก็จะเห็นว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจะรุนแรงนะครับจะตายเป็นหมู่คณะหรือมีอุบัติเหตุที่ตายแบบสยดสยองศีรษะเละหรืออะไรอย่างนี้นะครับ นะ ก็ระมัดระวังด้วยแล้วก็ให้ดูแลผู้ใหญ่ในบ้านที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความจำหรือสมองด้วยเพราะปีหน้าเขาอาจจะมีเรื่องที่คุณจะต้องพาเขาหามส่งโรงพยาบาลแล้วก็ต้องใช้เงินนะครับ ของเสริมสิริมงคลนะครับให้ไหว้เทพแห่งอายุยืนเทพแห่งอายุยืนนี้คุณผู้ชมไปย้อนดูในคลิป ไหว้เทพเจ้าจีนที่พี่ริวทำลงใน YouTube นะครับ จะอยู่ในฮกลกซิ่วนะครับชื่อว่าองค์ซิ่วหรือว่าเรียกว่าหนันจีเหล่าเซียนองค์นะครับองค์นี้จะเป็นองค์สุขภาพนะฮะในมือเขาจะถือลูกท้อแล้วก็ถือไม้เท้าหมายถึงอายุยืนนะครับผมหรือนำลูกท้อแบบนี้ครับ นำลูกท้อแบบนี้ให้ไปวางในห้องนอนพ่อแม่ห้องนอนตัวเองที่อยู่ในปีชงของปีลิงนะครับนะเพื่อเสริมเรื่องอายุและสุขภาพนะครับนะฮะแล้วก็ ให้คุณนะฮะ ไปไหว้องค์เฮ่งเจียครับ นะไปไหว้องค์เฮ่งเจียเพื่อขอให้เขาคุ้มครองนะครับผม นะแล้วก็ บางคนจะหามาตั้งบูชาที่บ้านก็ได้นะครับเพื่อเป็นการเสริมดวงตั้งหลังโต๊ะทำงานหลังตัวเรานะฮะเพื่อเป็นการเสริมดวงเหมือนมีหัวหน้าของพญาวานรเนี่ยคอยมาปกป้องตัวเราอยู่นั่นเองนะครับ ส่วนการทำบุญนะฮะปีนี้ ก็กินเจทุกวันเกิดถ้ากินได้เกิดวันจันทร์กินวันจันทร์หรือจะกินเฉพาะวันพระ ตกกลางคืนให้เข้าบ้านสวดมนต์อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรและพระภูมิเจ้าที่ที่อยู่อาศัยเพื่อคุ้มครองให้เรานั้นอยู่รอดปลอดภัยตลอดทั้งปีนะฮะเพราะมันอะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะในชีวิตเรานะฮะ
ส่วนใครนะครับที่อยากได้ของฮวงจุ้ยที่ริวได้คัดเลือกมาแล้วนะครับว่าถูกต้องตามแบบโบราณได้ผลจริงสามารถเข้าไปดูรายละเอียดสินค้าฮวงจุ้ยเพิ่มเติมได้ที่ @mu88 ครับ
ต่อมาครับปีละกานะฮะจะมีเรื่องของการงาน นะครับที่จะมีคนเข้ามาช่วยให้ธุรกิจคุณเติบโตหรือขยายขึ้น แต่ข้อเสียของคนปีไก่ระวังให้ดีนะฮะเราเป็นคนชอบพูดจาจิกกัดเหน็บแนมประชดประชันเพราะนั้นเมื่อมีคนมาช่วยเหลือระมัดระวังคำพูดให้ดีมันอาจจะกลายเป็นร้ายได้อย่านินทาลูกค้าลับหลังนะครับอย่าสร้างกรรมปากไม่เช่นนั้นสถานการณ์จะพลิกผันนะจากร้าย นะครับจากร้ายก็ร้ายหนักกว่าเดิมแต่ถ้าเกิดคุณรักษาศีลปากคุณพูดดีคุณทำดีคุณต่อหน้ายังไงลับหลังก็อย่างนั้นเป็นคนตรงไปตรงมาดีนะฮะจากเรื่องร้ายๆอาจจะกลายเป็นดีส่งผลให้คุณดีมากขึ้นด้านความรักพูดจา รู้ว่าเป็นคนที่ชอบพูดจาเล่นๆเหน็บแนมเล่นๆจิกกัดเล่นๆแต่ก็ต้องระวังนะครับไปย้ำปมด้อยบ่อยๆมิฉะนั้นเนี่ยด้านความรักก็อาจจะมีปัญหาถึงขั้นหย่าร้างหรือการพูดจาแบบไม่คิดอาจจะขึ้นลงขึ้นศาลได้นะครับของเสริมให้เป็นนี่เลยครับสังกระจายเหยียบเต่ามังกรนะครับตั้งไว้ที่ทำงานหรือบริษัทนั่นเองนะครับผมแล้วก็ได้แดงความรักขององค์เย่เหล่าแบบนี้หรือว่าด้ายแดงของปีเสือนี้ก็ได้นะครับผมนะฮะ ครับ ให้ใส่ติดตัวเพื่อเสริมดวงกับคู่รักซื้อคู่กันแล้วให้เขาใส่นะครับผมนะฮะก็เป็นเส้นน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับดูก็ไม่ได้เวอร์เกินไปใส่ติดตัวได้นะครับเพชร1เม็ดนี้เขาแทนพระจันทร์นะครับนะคือเยี่ยเหล่านั่นเองนะครับผมนะฮะหรือเท่าจันทราแห่งความรักนะฮะให้เอามาเสริมติดตัวแล้วกันแล้วก็หมั่นสวดมนต์ไหว้พระด้วยนะครับผมต่อมาครับปีจอนะฮะเขาบอกว่าปีหน้านี้ปี2565ปีจอภาพรวมจะดีขึ้นเป็นปีแห่งโชคลาภโอ้โหขอแสดงความยินดีด้วยนะครับทั้งทางด้านการงานการเงินการลงทุนจะมีโอกาสดีเข้ามา ให้ระวังทำคุณคนไม่ขึ้นจะช่วยเหลืออะไรใคร โดยเฉพาะเรื่องเงินระวังให้ดีนะครับจะทำคุณคนไม่ขึ้นเลยนะฮะให้ดูตามความเหมาะสมปีหน้าให้ระวังเรื่องโจรขึ้นบ้าน อย่าประมาท กล้องวงจรปิดตรวจเช็คด้วยไปไหนมาไหนปิดประตูบ้านอะไรเช็คให้ดีระวังเรื่องไฟไหม้ ทั้งที่ทำงานและบ้าน นะครับผมอาจจะเกิดเหตุไฟไหม้สำหรับคนปีจอ เพราะฉะนั้นเช็คดูด้วยสายไฟเก่าไหมไฟหิ้งพระเก่าไหมจุดธูปจุดเทียนอย่าทิ้งไว้นะอันตรายมากนะครับ ให้ระวังลูกน้องหรือคนใกล้ตัวจะเอาปัญหามาให้ นะครับผมด้านความรักสำหรับคนไม่มีแฟนก็จะเจอคนที่มาเสริมดวงกัน โชคดีแล้วนะเพราะฉะนั้นใครที่เกิดในปีจอแล้วมีปัญหาเรื่องฮวงจุ้ยนะครับให้เอาลูกแก้วอันเนี้ยมาเสริม นะครับลูกแก้วปรับฮวงจุ้ยนะครับอันเนี้ยพี่ริวนะ เคยมอบอันนี้ให้กับเจ้าของร้านมาซารุชาบู นะครับผมเขาทำดีมากเลยของเขาดีนะครับแล้วลองให้เขาเอาไปตั้งตรงเคาน์เตอร์การเงินนะครับปรากฏว่าลูกค้าเวลาจ่ายเงินทุกครั้งเนี่ยก็จะมาหมุนลูกนี้เล่นเหมือนเปลี่ยนฮวงจุ้ยให้เขาตลอดเวลาร้านเขาขายดีมากครับชาบูมาซารุคุณลองไป search ดูได้เลยนะครับ นะครับผมเอามาตั้งเพื่อปรับแก้นะครับปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยนะครับหรือหาน้ำเต้านะครับน้ำเต้าผลจริงหรือน้ำเต้าแบบนี้ก็ได้มาตั้งเสริมฮวงจุ้ยนะครับแล้วก็ไหว้พระเพื่อเสริมดวงนะครับทำบุญตามปกตินะฮะ ต่อมาปีสุดท้ายคือปีกุล ปีหมูฟังนะฮะปีหมูเนี่ย จะโดนเหมือนกันอยู่ในปีชง4ปีนะครับปีหมูให้ระวังเรื่องการเงินจะไม่ดีครับร่วมลงทุนทำธุรกิจกับใครระวังโดนโกงนะครับผมให้รอบคอบเรื่องเอกสารวางแผนการใช้เงินให้ดีรายรับน้อยรายจ่ายเยอะเพราะความโลภไอ้นู่นก็อยากได้ไอ้นี่ก็อยากได้โดยเฉพาะคนทำงานเนี่ยไอ้ประเภทรูดบัตรผ่อนบัตรเนี่ยนะดูให้ดีอย่าโลภนะฮะอย่าไปโลภกับของจนเป็นหนี้เป็นสินนะครับเดี๋ยวคุณจะลำบากในปีหน้า ด้านความรักคนปีหมูขี้น้อยใจเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายต้องถนอมน้ำใจคนในบ้านให้มากนะครับผมไม่ใช่เอาใจแต่คนข้างนอกแต่มาลงกับคนในบ้านไม่ดีนะฮะ ด้านสุขภาพให้ระวังความดันโลหิตสูงและโลหิตต่ำนะครับไขมันในเส้นเลือดเส้นเลือดตีบแล้วก็ปวดหัวเข่านะครับไปตรวจ IDL ด้วยนะครับทอนซิลอักเสบแล้วก็มีอาการปวดหัวอยู่บ่อยๆนะครับผม ของเสริมมงคลนะครับสิ่งแรกที่คุณควรไปไหว้สำหรับคนปีหมูหรือหาเชิญมาไว้ที่บ้านนี่เลยครับเจ้าแม่ทับทิมหรือเรียกว่าเทียนโหเซิ่งหมู่นะครับเป็นเทพธิดาแห่งท้องทะเลที่คนจีนสมัยก่อนเวลาเดินเรือทำการค้าเขาจะกราบไหว้องค์นี้และมักเชิญองค์นี้มาไว้ในทุกประเทศที่คนจีนไปอยู่นะครับให้ในเรื่องการค้าขายและความสำเร็จนะครับผมแล้วก็ นี่เลยครับให้พกปีเสีย เสริมดวง นะครับพิทักษ์ทรัพย์เสริมทรัพย์นะครับต้องใช้ปีเสียคู่กันตัวหนึ่งติดตัวเหมือนผมเนี่ยใส่อยู่เนี่ยนะฮะเสริมดวงอีกตัวหนึ่งเอาไปติดกระเป๋าตังค์ติดตู้เซฟติดตรงกล้องขายของไลฟ์สดอะไรของคุณก็ตามนะครับให้เงินเข้าไม่ไหลออกออกก็ขอให้น้อยอย่ามีปัญหาเรื่องการเงินใหญ่ๆที่ทำให้คุณต้องเสียเงินเยอะนะครับผมต่อมาครับ การทำบุญให้ทำดังต่อไปนี้ทำบุญเติมน้ำมันตะเกียง นะครับเวลาทำให้แจ้งวันเดือนปีเกิดแล้วก็ ค่อยๆเทขอให้ดวงเราสว่างเหมือนที่เราทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงช่วยเหลือน้ำไฟวัดสถานสงเคราะห์ต่างๆที่เดือดร้อนเรื่องค่าน้ำค่าไฟ นะครับเพื่อให้ดวงชะตาเราดีขึ้นนั่นเองนะครับผมเอาละครับคุณผู้ชมนี่คือ 12 ปีนักกษัตริย์นะครับที่พี่ริวรวบรวมมาเตือนทั้งหมดนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้เพราะนี่คือความเชื่อนะครับผมที่มาควบคู่กันมานับพันพันปีนะครับในทุกปีทุกดวงชะตาจะมีการหมุนเวียนของเขาของเสริมมงคลก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปตาม แต่ละปีนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็ลองฟังแล้วลองไปพิจารณาดูนะครับถ้าสิ่งที่พี่ริวพูดมีความใกล้เคียงหรือตรงหรือใช่คุณจะทำไม่ทำเรื่องของคุณไม่บังคับนะจ๊ะเพราะฉะนั้นนะครับอันนี้ต้องย้ำก่อนนะเป็นพิธีความเชื่อของชนชาวจีนนะครับในพุทธศาสนาบ้านเราชาวพุทธถ้าเกิดคน เชื่อแต่ว่าดวงตัวเองทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเราก็เลือกการทำบุญแบบปกติไม่ต้องเชื่อเรื่องนี้ก็ได้นะครับส่วนใครที่มีความเชื่อเรื่องนี้ก็ลองไปทำดูนะครับเอาละครับเราจะแก้ปีชงกันหลังวันที่4กุมภาพันธ์นะครับคุณผู้ชมย้ำนะหลังวันที่4เวลาไปไหว้ เราต้องแก้ก่อนนะครับไปไหว้องค์เจ้าพ่อเสือก่อนนะครับตัวเราเอี้ยะไปปัดสิ่งที่ไม่ดีที่เราเจอกันมา2ปีเนี่ยนะ ปัดออกก่อนนะครับแล้วค่อยไปเสริมดวงกับองค์ไท่ซ่วยเหยหรือเทพเจ้าแห่งดวงชะตา ไปวัดมังกรกมราวาสก็ได้วิหารอริยเจ้ากวนอูก็ได้ศาลนาจาซาไทจื้อชลบุรีก็ได้นะครับผมแล้วแต่เลยที่ไหนที่มีที่สะดวกที่คุณไปได้นะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับผมในปี 2565 หวังว่าข้อมูลเหล่านี้สิ่งเหล่านี้ที่พี่ริวรวบรวมมาของมงคลเหล่านี้ที่พี่ริวรวบรวมมาขอให้เสริมดวงชะตาท่านประสบความสำเร็จในปีหน้ามีเรื่องดีๆเกิดขึ้นพวกเราผ่านพ้นวิกฤตต่างๆไปด้วยกันขอให้มีความสุขนะครับ
ส่วนใครนะครับที่อยากได้ของฮวงจุ้ยที่ริวได้คัดเลือกมาแล้วนะครับว่าถูกต้องตามแบบโบราณได้ผลจริงสามารถเข้าไปดูรายละเอียดสินค้าฮวงจุ้ยเพิ่มเติมได้ที่ @mu88 ครับ